นางเอ้ยเพิ่นอาเฮ็ดบ่เป็นเขาดาวเขาดาว
อยู่ตลาดคณาจารย์เด้อมื้อนี้
เฮ็ดจัก
ท่านผู้ชม
เฮ็ดกันน้อยๆแนว
มาเบิ่งไข่มดแดงนำกัน ไข่มดแดง ไข่มดแดงนั่นนี่ งามแต่เด้อไข่มดแดง
เออ เข้าไปเฉยๆสิ
อืมยังเป็นไข่ปลาอยู่เนาะ
เออ อัน
10,000กีบ
ยาอันอันอิหยังก็จะเอามาให้อันในวัดนะ
อันผ้าทลายโจร
เออ มีอยู่บ่น้ำเจ้า
ต้องได้สั่งก่อน มื้อหน้าเด้อมื้อนี้เบิดแล้วของเบิด
เบิดเลย
ยาดีไข่
เพราะว่าที่พ่อเจ้าบ่พ่อ
เออ
คอยอยากได้
เนี่ยไข่มดแดงเป็นตะกร้อยเด้อแซ่บแซ่บเด้อท่านผู้ชม
อืม
อยากเลยเนาะ ไปแหย่แถวใดเนี่ย
อ้าขายหมดแดง
เด็กอันเด็กน้อยเข้าไปแย่คอยเป็นผู้เอาลงมาขาย
อืม
แม่เป็นผู้มาขายลูกเป็นผู้ไปหา
เออ
อืม
ลูกเป็นผู้ไปหาแม่เป็นผู้ลงมาขาย
ไข่มดแดงท่านผู้ชม เออ อันนี้ก็ไข่มดแดงเนาะ ดูแหย่หังเขาแหน่เนาะ <laughs> งามมะลิไข่มดแดง อืมก้อยทรงสิแซ่บเนาะถามมันตึงก่อน ถามมันตึงก่อน โอ้ย ไข่มดแดงแกงแซ่บๆเด้อกบเขียดก็มี ตึ๊ดๆๆๆหมากโพดจะแม่นหมากใหญ่ กินหมากเดียวก็บ่เบิด ถ่ายเอาแม่ค้าก่อน อากลับเท่านี้เด้อ มาซื้อของอยู่ตลาด อันนี้ร้าน อันจะเป็นร้านขายหมู ร้านขายหมูนี่เจ้าเดียวเลย
เอากระจีน
อืม ซี้นหมูอันนี้
ตุ่มโฮมเอาสิอันนี้
ซี้นหมู
เอาไปขายนะครับมือนั่นตลาดนะครับมันเด็กมา
แม่นหยัง
หมูนี่แหละ ไปขำซ้ำซ้ำนี่ฮะก็สิไปตั้งวงหมูจะเลิก
อยู่ที่ไหนเอออันนั้น
ตลาดคณาจารย์เด้อนี่
ทางวง ขายหมูนั่น
อืม
แม่นน่ะเนาะไปไสไส
มันค่ำนี่มันยังว่าค่ำ
ขายดีคนก็หลาย ซื้อหมู
ค่ำแล้วมันนี่ก็ได้
ปิด ปิดไลฟ์สดเท่านี้เด้อ。